สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่การ์ดใบใหม่อย่าง Toxin เนี่ยได้เข้ามาสู่เกม Marvel Snap ของเรานั่นเอง โดย Toxin นะครับเป็นการ์ด pool ห้าที่มี สอง Energy และ หนึ่ง Power มากับความสามารถเปิดตัวครับก็คือ จะย้อนกลับการ์ดใบอื่นๆของคุณนะผมในพื้นที่ที่การ์ดใบนี้อยู่เนี่ยขึ้นมือครับ แล้วก็จะบวก สอง Power ตามจำนวนการ์ดที่ย้อนกลับขึ้นมือให้กับ Toxin นั่นเอง ก็เป็นการ์ดสาย Bounce นะฮะเหมือน Falcon เหมือน Beast อะไรประมาณนี้ ก็น่าสนใจ ส่วนการ์ดในสัปดาห์นี้นะกล่องนี้นะฮะจะมีเอลซ่าบาสโตนแล้วก็ซาบู เอลซ่าก็เล่นได้ดีกับแพ็กเกจ Bounce เหมือนกัน เพราะว่าคิตตี้ไพก็เล่นได้ดีกับเอลซ่าเนาะแองเจล่าอะไรอย่างนี้ ส่วนซาบูเพิ่งปรับมาใหม่ครับ กลายเป็นการ์ดหนึ่ง Energy แล้วก็ใช้กันค่อนข้างแพร่หลายเลยนั่นเอง ก็น่าสนใจมากถ้าใครยังไม่มีซาบูหรือเอลซ่านะฮะ มาขอกล่องเดียวได้เลยได้ไหม ไม่ได้กล่องเดียวมานานแล้วฮะ Toxin ไปครับลุยโลดหนึ่งกล่องแล้วมาเลย อ่าซาบูมาแล้วหนึ่ง ไม่น่าชมเลยครับ ที่เผลอหนึ่งทีโอ้โห อย่าบอกว่าต้องเมานะ แย่ทุกคนเอ้ย เป็น choice ที่แย่ที่สุด เพราะว่า หนึ่งพัน โทเค็นผมยังเอาไปซื้อการ์ดได้ แต่เป็นคาเลียนเนี่ย ค่อนข้างซึมฮะ Toxin ครับ ขอร้อง โอ้โห สุด Marvel Snap เล่นผมสุดมาก เหมาเรียบร้อยครับผมสัปดาห์นี้ โอ้โห เจ็บจี๊ดเลย เรียบร้อยได้ Toxin มาแล้วครับ โอ้สำหรับ decklist ในคลิปนี้จะเป็น deck อะไรก็ไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมพาสว่า ผมมีสิ่งดีๆอยากบอกต่อครับผมก็คือร้าน Elastic Shop ร้านให้บริการเติมเกมที่ทั้งถูกและปลอดภัย บริการรวดเร็วแบบด่วนจี การตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อสอบถามราคาก่อนได้ เพราะราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามค่าเงิน แต่รับประกันว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook และ ไลน์ แอดของทางร้านได้เลย เปิดให้บริการทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีหยุด และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ deck ที่ผมใช้เล่นในคลิปนี้นะฮะ ก็คือ deck Toxin Monkey นั่นเอง ก็คือ Toxin เนี่ยเป็นแพ็กเกจ Bounce อยู่แล้ว ก็นำมาเล่นกับ Hit Monkey ซะเลยนะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของ power ให้ได้สูงสูงนั่นเอง มาเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบนะฮะ ใบแรกครับผมเป็น The Hood นะผมหนึ่งลบสามเปิดตัวเพิ่ม Demon Demon เป็นหนึ่งหก The Hood ก็เป็นแพ็กเกจ Bounce ที่เก่งมากๆ เพราะว่าเรามี Demon ที่หนึ่ง Energy หก Power เลยอยู่แล้วนะ แล้วเราก็สามารถ Bounce ลบสาม Power จากบนบอร์ดเนี่ยขึ้นมือมาได้ให้ไม่ติดลบสามก็เลยใส่มานะตรงนี้ ออกมาก็เป็น Rocket Raccoon นะผมหนึ่งหนึ่งเปิดตัวถ้าลงถูกที่ฝ่ายลงจะบวกสี่เป็นหนึ่งห้าถ้าเราเบาขึ้นมาลงอีกทีเป็นหนึ่งเก้านี่แค่นี้ก็เก่งแล้ว ก็แนะนำว่าเล่นกับแพ็กเกจ Bounce นี่แหละเก่งที่สุดแล้วนะ ถ้าเราเล่นไม่ตรงกับอีกฝ่ายเนี่ยเรายังเบาขึ้นมาเล่นใหม่ได้อีกรอบอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ต่อมาก็เป็น Silver Sable ผม หนึ่ง หนึ่ง เหมือนกัน แต่ว่าเปิดตัวเนี่ยจะขโมยสอง power จากการ์ดใบบนสุดของ deck ฝ่ายตรงข้าม ก็ value เขาเขาโดยรวมเนี่ยจะเป็น หนึ่ง ห้า นะ เพราะว่าบวกสองตัวเอง ลบสองอีกฝ่ายด้วย ก็ถ้ายิงหลายทีเนี่ย เล่นหลายทีเนี่ยก็ลบ deck อีกฝ่ายได้หลายรอบด้วย ก็คือค่อนข้างเก่งโหดอีกฝ่ายได้ ตัวเองก็แรงด้วยนะ ต่อมาก็เป็นนิโกะนิรุครับผม เป็นเปิดตัวเนี่ย drop หนึ่งที่ค่อนข้างยืดหยุ่นมากๆ เพราะว่าความสามารถมีหลากหลายใช้ตามสถานการณ์ได้เลยครับผม แล้วก็ใบใหม่ของเรา Toxin ครับผม เปิดตัวย้อนกลับการ์ดที่นี่ขึ้นมือแล้วก็บวกสองตามจำนวนการ์ดที่กลับด้วยนะ ก็เป็นการ์ดที่ใช้เบลได้ดีมาก แล้วก็ตัวเองสามารถมี power ที่สูงได้ด้วยนะ เพราะว่าจะบวกสองต่อการ์ดที่อยู่บนบอร์ด ถ้ามีสามใบเต็มๆเนี่ยก็จะบวกหกหรือเป็นสอง เจ็ด คือแรงมากๆอยู่แล้วแรงกว่าแม็กซิมัสด้วยซ้ำนะฮะเลยเป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่งเลย ต่อมาก็เป็นฟ a ลคอนผมย้อนกลับการ์ดหนึ่งจี้ขึ้นมือแน่นอนว่าการ์ดหนึ่งจี้เราทั้งสี่ใบบนนี้รวมถึงเดมอนก็จะเสร็จฟ a ลคอนหมดครับ ต่อมาก็เป็น Agent Venom ครับผมการ์ดใหม่ที่ว่าใช้กันอย่างล้นหลามนะฮะเพราะว่าเปิดตัวเนี่ยการ์ดทุกใบใน deck เราเนี่ยจะมี power เท่ากับสี่ ซึ่งใน deck นี้มีแค่บีเท่านั้นที่มีข้อเสียจะลดหนึ่งแต่ใบอื่นคือได้ผลประโยชน์หมดเลยโดยเฉพาะมิสเทริโอถ้าได้รับ buff จาก Agent Venom เนี่ยทั้งร่างแยกและตัวจริงเนี่ยก็จะเป็นสี่ power ด้วยคือแบบจ่ายสองได้สิบสามเอ้ยได้สิบสอง power คือเก่งโคตรๆก็มาต่อกันที่มิสเทริโอเลยครับ ก็จะเป็นเรียกร่างปลอมมาอีกสองใบใช่ไหมจะเป็นเล่นการ์ดสามใบโดยใช้แค่สองจี้สามารถ combo ได้ทั้งบิชอปและฮิตมังกี้เลยเพราะว่าสองใบนี้โตตามจำนวนพลังที่การ์ดเราเล่นน่ะประมาณนั้นนะ ต่อมาก็เป็นเศษครับผมเปิดตัวเนี่ยจะบวกสอง power ตาม power ที่ต่างกันบนบอร์ดซึ่ง deck นี้เนี่ยเป็น deck Bounce อยู่แล้วเสาเราแบบถมบอร์ดไม่ไม่ยากเราสามารถใช้ดอกหนึ่งเยอะๆมิสเทโรได้ถ้าถมเสร็จเอาขึ้นมือได้ด้วยก็เลยเศษเลยเก่งมากๆใน deck นี้นะแล้วก็ได้รับ buff จาก Agent Venom คือคุ้มค่ามากๆครับ ต่อมาก็เป็นบิชอปผมเราเป็น deck Bounce ที่เล่นการ์ดเยอะอยู่แล้วบิชอปจึงตอบโจทย์มากๆเพราะว่าจะบวกหนึ่ง power ตามจำนวนการ์ดที่เราเล่นนะไม่ว่าจะเล่นกี่ใบก็บวกไปเลยเท่านั้นแหละมิสโชก็คือเล่นง่ายด้วยนะ ต่อมาก็เป็นฮิตมังกี้จะคล้ายๆกับบิชอปแต่ว่าจะเป็นแค่ turn นั้นนะแล้วก็เป็นคอร์เปิดตัวด้วยแล้วก็บวกสองจะแรงกว่าบิชอปได้ถ้าเราเล่นการ์ดเยอะใน turn เดียวซึ่งถ้าเราสมมติแน่นอน deck Bounce combo มาตรฐาน จะเป็น turn ห้ามิโชฮิตมังกี้ก็ได้หรือว่าจะใช้บีสเบลดรอปหนึ่งขึ้นมาให้เป็นศูนย์จี้แล้วก็เล่นกับฮิตมังกี้ใน turn ที่หกก็ได้เช่นกันครับ สุดท้าย deck ครับผมเป็นใครไปได้บีสนั่นเองก็จะย้อนกลับการ์ดที่เราลงไปตรงนั้นน่ะทุกใบเลยขึ้นมือแล้วก็ไปใช้เอจี้ลดลงหนึ่งหน่วยจนถึง turn หน้าจนจบ turn หน้าเพราะฉะนั้นก็เป็นการ์ดที่สามารถเสก combo สร้างสรรค์ให้เราได้อย่างล้นหลามครับผมก็เป็นการ์ดสามัญประจำ deck Bounce ที่ทุกคนคงรู้จักกันดีนะฮะเอาละ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเมื่อลงไปกดกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มาเริ่มกันเลยครับผมในเกมนี้ครับเปิดมา turn แรกผมเป็นอาสมแห่งเวทเรียกได้ว่าย่ำแย่มากๆเพราะว่า deck เราเป็น deck ที่ต้องการพื้นเล่นที่เยอะมากนะ deck Bounce ครับ อ่ะผมเล่นนิโกะไปก่อนเปลี่ยน location ครับ พอ turn สองผมจะเล่นเวนอมหมดแล้ว ผมไม่ชอบ Mirror Dimension อะถ้ามันเป็นอาสมเวทจะแย่นะฮะผมเปลี่ยนไปเลย buff deck ไปด้วย Agent Venom ครับ แล้วเปลี่ยนเป็น Sinister London ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะเนี่ย พูดตามตรงนะฮะ The Big House ครับ ผมบิชอป turn นี้เดี๋ยว turn หน้าผม Toxin นะฮะ แทนเรา Toxin เบ้าสามใบออกซ้ายก็ค่อนข้างแรง แต่บิชอปชิงออกซ้ายไปก่อนและอีกฝ่ายเล่นมาเป็นคิวมองเกอร์ครับป่านิโกเราไปแล้ว
การบัลลังก์ การบัลลังก์
ไม่เป็นไรเรายังเป็นแผนเดิมผมไม่เล่น The Hood นะ turn นี้ ไม่งั้นการ์ดเต็มมือ ไม่น่าจะดี หรือเล่นดีวะ เล่นก็ไม่แย่เพราะว่าเพิ่ม power ให้บิชอปได้เล่นก็ได้ การ์ดเต็มมือเราช่างแล้ว ไม่แคร์ไม่สน ไปครับ ขอให้ออกซ้ายได้ไหมถ้าออกขวาแล้วก็แย่แน่ฮะเพราะว่า ไม่มีที่เล่นแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค อีกฝ่ายเป็น deck ทำลายแน่เองโหเดดพูลตัวเท่าบ้านมั้ยนะ
เกมนี้มันจริงๆ
อือหืออือหืออือหืออ้าวทางขวาเขาตันแล้วนะ ใช่ไหม เพราะว่าเขาเสียคิวมองเกอร์ไปแล้วเขาไม่น่าทำลายทางขวาได้นะคิดว่า ผมยังเล่นบีสอะ บีสขวา งั้นตรงกลางผมเล่นล็อกเก็ตใบเดียวได้ไหมอะ แล้วผมบีสขวา turn นี้เหรอ การจะขึ้นมือเรากี่ใบสองใบคือเวนอมกับฮูด แล้ว play ปิดเราเป็นใคร เวนอมฮูดเดมอนมังกี้โอเคนะได้อยู่ครับ เลยนี้เลย จัดไป เขาเสียคิวมองเกอร์มาแล้วดอกหนึ่งเราค่อนข้างปลอดภัยนะคิดว่าครับ ใช่ไหม วูเวอรีนครับ และเวนอม ผมแพ้โนได้ปะเนี่ย
พูดมาพอแล้ว
ผมว่าโนเขาน่าจะใหญ่อยู่ปะ
และแก เป็นของฉัน
วูเวอรีน
พูดมาพอแล้ว
แต่ขวาเราชนะแล้วไงเราไม่ซีเรียสทางขวามากนะ โอเคเซฟปิดเราต้องคิดดีๆนะฮะ แน่นอนว่าเดมอน เดมอน ก่อนนะ ผมเล่นฮิตมังกี้แน่ๆว่าตรงกลางนะฮะ ส่วนสามที่ที่เหลือก็ต้องเป็น play นี้ไหม ให้ออกซ้ายให้หมด อืม ผมว่า play นี้น่าจะดีที่สุดแล้ว ไป วัดใจเราจะไหวก็ได้ทำลายหรือไม่ เจี๊ยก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 สองที เล่นเต็มอิ่มมากๆ play ปิดของอีกฝ่ายครับ เป็นโนหรือเปล่า เป็นโนครับเท่าไหร่ ยี่สิบสองไม่ไหวกับเราผมเกมนี้ชนะมาได้ จี จี ครับ
ชัยชนะ
และมากันในเกมนี้ครับ เกมเมื่อกี้ลืมปิดท้าย stream หมายถึงปิดหลอด donate อะไรต่างๆ ดีนะไม่มีคนกด subscribe มา ผมไม่อยากเล่น The Hood ตอนนี้เท่าไหร่ฮะ แต่ถ้าอยากจู่ที่แอบบี้น่าจะต้องเล่นไปเลยเนาะ อีกฝ่ายเปิดมาเป็น Quicksilver แน่นอนว่า deck ที่ใส่ Quicksilver ก็ต้องตามมาด้วย Wiccan ครับ อีกฝ่ายมี Wiccan แน่ๆ อู้ไอเจแมนอมโลดครับ ไป เราไอเจแมนอม buff deck แล้วได้จั่วหนึ่งใบยังไงก็คุ้มฮะ จัดไปเลย แต่มันจั่วก่อนนี่ว่า อย่างนี้ไม่ค่อยดี แต่ไม่เป็นไร อันนี้ misplay นะ ลืมไปว่าจั่วก่อนเลยดิ ถ้าไม่อยากแพ้ทางขวา play เราต้องเป็น play นี้ คือ Falcon กับ Demon ฮะ แต่ถ้าแพ้ทางขวาได้ก็ต้องเล่นบิชอป อืม ยังไงดีเอ่ย หรือผมจะ Toxin ไหม Toxin Bounce The Hood ขึ้นมา แล้วก็เล่น Rocket Raccoon ขวาใบเดียว ห้า power น่าจะไหวไหม turn สามเขามีอะไรเอ่ย turn สามเขาไม่น่าใหญ่ปะผม play นี้ก็น่าจะไหว โอเคเขาไม่เล่นขวาด้วยซ้ำไป เป็น deck High Evolutionary นะ Toxic ใส่ ยู เอส Agent มาด้วย อือหือ ผมไม่ชอบขวาแน่ๆป่ะ แต่ถ้าเราเล่นบีทขวาจะบิชอปขวาไม่ดี บิชอปกลางดูดีกว่าขึ้นมาทันที แล้วก็ Silver Sable ได้ ทางซ้ายไม่อยากเล่นเท่าไหร่ เพราะว่าโดนไซคลอปยิงสองที ทิ้ง Toxin ไว้ตัวเดียวก่อน แล้วค่อยเล่นเศษปิดท้ายน่าจะดูดีกว่าครับ ฮิวปิว เดบลี่โอ้โห อุตส่าห์ไม่อยากเล่นซ้าย แต่เขาเลือกที่จะอุดซ้ายด้วยตัวเองเลยนะ อืม ผมบิดขวาแน่ๆปะ ถ้าเป็น play นี้ ส่วนสองจี้ที่เหลือนี้ เล่น Demon น่าจะดูดีกว่านะฮะ เดี๋ยวคูเล่นไม่ทันแล้ว ลงลบสามไปไม่มีใครเบ้าขึ้นมา ถ้าจะเบ้าขึ้นมาก็คงเป็นฟาลคอน แต่ Demon ใบนี้ก็จะโดนเบ้าด้วย ซึ่งไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ ผมว่า play นี้ดูดีกว่า Abomination เราไม่ได้จั่วไม่เป็นไร เรามาเสียเปรียบตรงที่เราโดนเด้งหินขึ้นมือด้วยแล้วมือเต็ม แต่ไม่เป็นไร เราแค่ต้องเลือกให้ถูกว่าเราจะสู้ที่ location ไหนนะฮะ ทางซ้ายผมเล่นเศษแน่ๆวะมีอยู่หกใบเนี่ย เบิ่มเบิ่มเศษเอาสิบสอง บวกสี่เป็นเท่าไหร่สิบหกลบสองเหลือสิบ สี่ไหว แล้วผมก็เน้นแค่ location เดียวก็พอป่ะ ก็แบบนี้ เล่นอะไรใหญ่สุด นี่ป่ะ แอบเสียทางขวานะ แต่ว่า ทางขวาคงต้องแพ้ไปเหรอ เราโลภได้ไหมอ่ะ ผมโลภได้ป่ะ เพราะว่าเดี๋ยวบิชอปก็โตจากการที่เราเล่นการ์ดสี่ใบอยู่แล้ว ผมโลภเล่นขวานิดนึงได้ไหม หินผมต้องเล่นป่ะ ถ้าอยากให้บิชอปโต ผมเปิดหลังด้วย เขาจะฮาร์สมัดอะไรไม่มีผลกับเราเท่าไหร่มั้งครับ ไป เชื่อมั่นใน play นี้ เขาเล่นขวาใบเดียวก็เป็นแมนติงเท่านั้น แล้วเขาหารู้ไหมว่าผมเล่นเศษเป็นทางซ้าย ทางขวาเราแพ้ชัวร์เพราะโดนแมนติงนี่แหละ แต่ว่าตรงกลางกับทางซ้ายไม่มีภาพแพ้เลยฮะ ปัก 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 โป้ง โป้ง ปิ้ว ปิ้ว เรียบร้อยเกมนี้ชนะมาได้ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
และมาลุยกันอย่างต่อเนื่องครับผม เปิดมาเทอที่หนึ่งครับ ออกมาเป็น คลาโครอาโอเค ไม่ใช่ที่ของเดอะฮูดแน่นอน
คู่ต่อสู้สนับ
โอ้โห snap turn หนึ่งผมไม่อยากเล่นด้วยเลยอะ ผมเดอะฮูดขวานะ ใครจะอยากเล่นด้วย snap turn หนึ่งโอ้โห ผมเล่น Demon เลยปะถ้าเป็นแบบนี้ เขาเดอะฮูดกลางไง deck เดียวกันปะเนี่ย ก็ไม่แน่นะ ปิด emote ก่อนเพื่อความปลอดภัยและกะลอกครับผม โอเค โอ้โห มันเป็น turn Agent Venom มาดิ ผม Agent Venom turn นี้ปะ turn หน้าผม Demon Toxin ผมยังไม่รีบคาโคอาแล้วกัน top deck Agent Venom อะยังไงก็ต้องเล่นนะดิ ไป ไอซ์แมนอย่ายิงสวยครับ อย่ายิง Toxin กับ Demon ตามแผนเราก็พอ แล้วก็ไปโลดครับ buff deck ไปหก แล้วก็ Toxin เบลสองใบนี้ขึ้นมา เขาน่าจะเบ้า Toxin ปะ อืม Toxin กลางฮะ Rocket ขวา เขาอ่านว่าเราเล่นขวาหรือเปล่า ไม่รู้ โอ้โห Hit-Monkey ตัวเท่าบ้าน turn นี้โอ้โห ถ้า turn ห้า โอ้โห ยาก โอ้ยถ้า Beast ไม่โดนผมเล่น play นี้แหละ Rocket กับ Beast ซ้าย ผมว่าผม Rocket ซ้ายได้ จริงๆ แล้วก็อยากเล่น The Wood กับ Falcon ด้วยครับ แต่ว่า กะลอกเนี่ยปัญหา drop หนึ่งเราจะเต็มมือเอาซะก่อนนะ ถ้าจะเล่นคือต้อง Falcon turn นี้ แล้วก็ Rocket ซ้าย turn นี้เลย แล้ว turn หน้าผม Beast ขึ้นมา เขาเล่นซ้ายแหละ เอา buff คาโคอา น่าจะ Demon ไหมหก power หรือไง อืม Demon แหละฮะ โอ้เขามี Black Swan ครับ ฟับฟับฟับ เรา Rocket ไป ต้อง play นี้เนาะ Falcon ดูไม่เก่งในเกมนี้เพราะว่าเราโดนกระลอกนี่แหละกระลอกปัญหาเลยสามใบบนมือ เราอาจจะแพ้เพราะ Black Swan ได้นะ การมี Black Swan ก็ค่อนข้างเก่งครับแต่ Black Swan เป็นการ์ดที่ต้องเล่นภายใน turn สี่นะ play ปิดผมก็คือกระลอกลิงแล้วก็ แรคคูนปีศาจ แค่นั้นแหละ อาจจะไม่ไหวกับ combo เขาป่ะเพราะเขา Black Swan เนี่ย Black Swan เวอร์อ่ะ เขาคิดนานสงสัยลำเขาเล่น Werewolf ด้วยป่ะเนี่ย แต่ที่ค่อนข้างน้อยนะถ้าเล่น Werewolf ก็ค่อนข้างเสียเปรียบไม่ต่างกับเราว่ามีกระลอกเลย กระลอกนี่ปัญหาเหมือนกัน อืม เป็นไอซ์แมนครับ ยิงกระลอกไป แล้วก็บีครับเหมือนกัน อะ แต่เขาเอา Toxin ขึ้นไปนะ แปลว่าถ้าจะเล่น Toxin เนี่ยต้องเล่น Toxin ตรงกลาง บวกกับว่าผมไม่รู้ว่าการที่ Demon ของอีกฝ่ายลงมาที่คาโคอาเนี่ย buff ไปไหนเหมือนกัน ผมก็ เล่นเอาแรงๆก็ต้องแบบนี้นะ แล้วก็กระลอก สองใบ ต้องอย่างนี้แหละเสียดายใบนี้ตัวไอซ์แมนไปไม่ได้ไม่เป็นไร ผมเทกลางเลยปะเพราะผมว่าเขา Toxin กลางอะ มาวัดใจครับไม่รู้ว่าเจอกับอะไรบิชอปตัวเท่าบ้าน เราไหวไหมเนี่ย การที่มี Black Swan เล่น The Hood ด้วยเหรอ แล้วก็ไม่ได้ Toxin เนาะ โหตรงกลางเราน่าจะเล่นนะเนี่ย รู้ว่าอะไรไม่เท่ารู้งี้ แต่ทางซ้าย ทางซ้ายไหวชิว ทางขวา ทางขวาก็ไหวชิวครับอย่างนี้ หมายความว่าเกมนี้เป็นชัยชนะของเราครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ
มาดูกันในเกมนี้ครับ เปิดมา location แรกเป็น Sinister London Silver Sable ไปก่อนเลยลูก แจมแจม ป้าบป้าบ ป้าบป้าบอีกหนึ่งที โอเค ไอซ์บ็อกยิงมาที่ Falcon แย่มาก แผนผมคือจะเล่น Falcon turn นี้นี่แหละ ไม่เป็นไร Rocket Raccoon เอ้า เล่นขวาอีก ไม่เป็นไรตัวอีกขวา ตัวขวาอีกตัวหนึ่งได้ buff ไม่แย่ โอเค แล้ว turn นี้ผม Falcon ระดับหนึ่งเราเยอะจัดเลยอะเยอะไปปะเนี่ย Falcon ขึ้นมือสี่ใบเต็มมืออะ เต็มเต็มมืออะ พับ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 อะ แล้วจะดู นี่ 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 Silver Sable แบบยิงยับยับ พร้อมกับ Toxin ที่ตัวบัลเริ่มเพิ่ม เราไม่แคร์ว่าเราจะจั่วได้อะไรเพิ่มอีกไหม เพราะว่าเขาเหมือนจะเป็น deck คล้ายๆเรา เขาไม่มี Shadow King กับ Killmonger หรอกมั้ง ใช่ไหมล่ะ มา Silver Sable หนึ่ง ปากปากแล้วคุณจะรู้หรือไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไร อะปักปัก อะปักปัก แล้วอะปักปักอีกตัว โอ้โห มันจัดใบ top deck เนี่ยเขาไม่น่าเล่นแล้วแหละผมว่า Toxin เบาขึ้นมา ซบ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  แล้วออกขวาด้วย เบาขึ้นมาหนึ่งใบ โอ้โหแจ่มแจ่ม โอเค เพปิดผมเป็น Hit-Monkey อยู่แล้วปะ ถ้าผมเล่นแค่ Falcon เบาทางขวาขึ้นมาสองใบ ผมจะเล่นสองใบนี้ได้ อ่ะฮะ จริงๆผมก็ไม่อยากจั่วเท่าไหร่ ผมเล่นเทนี้ได้ปะ เล่นซ้ายหรือขวาดี ซ้ายดีกว่า แล้วเบา นี่เราจะหนึ่งสองสามสี่ เยอะไปไหม ไม่หรอก ผมมั่นใจว่าเพย์เนี่ยแหละ work จะดู ปักปัก ยิงอย่างมันปักปัก แล้วเบาขึ้นมา เอาค้อนปุ๊บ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  โอ้โห มาแถมให้ดีหนึ่งที เขามีอะไร เขามี Beast แต่เขาจะสู้กองทัพ Silver Sable เราไหวเหรอ ไม่ไหวหรอกเอาจริง หนึ่ง สอง เฮ้ย อ่ะสามสี่เนี่ยอ่ะ เอายังไงไหวทุกคน เอาอะไรมาไหว Beast เขาตัวแค่หนึ่งอ่ะโดน Silver Sable ยิงจนพรุนอ่ะสองทีปัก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  โอ้โห เหมือนจะขาย Toxin นะ เกมนี้แต่ Silver Sable แบกจะจัด ผมแพ้ Shadow King อ่ะ เอาตามตรง เขามีไหม ถ้ามีผมก็ยอมนะ มีปะล่ะ ทางคีก็แพ้นะ ตัวตัวใหญ่ๆขนาดนี้ โอ้โห อาเจี๊ยบคอก เออ เออ เขาก็มีเจี๊ยบคอกๆเหมือนกันนะ เออ มันจัด แต่โดนลากไปทางขวา ทางขวาเราชนะแล้วฮะ เอาปิวปัก เขายิงไม่เก่งเท่าเราไง มันเป็นเรื่องของคนที่ยิงเก่งกับไม่เก่งนะผมเกมนี้ ชนะมาด้วยปักปัก จีจีครับ
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับผมในเกมนี้ครับ เปิด location แรกเป็นอาสมแห่งเวทครับ เรียกได้ว่า ค่อนข้างซึมพอสมควรนะ เพราะว่า deck เราต้องการพื้นที่เล่นค่อนข้างเยอะ แต่เจออาสมแห่งเวทแต่ไม่เป็นไร เหมือนอีกฝั่งจะเป็น deck เดียวกันกับเราหรือเปล่า น่าจะมาลองเล่น Toxin เราปักปักไปก่อนหนึ่งทีครับ Silver Sable ใบนี้ และตรงกลางครับเป็นเดียบี้ อืม บังคับเล่น Falcon นะ ถ้าต้องการจั่ว ก็เล่นเลยฮะ เดี๋ยว turn สามผมบิชอปพอ ยังไงการที่เราจั่วก็ดีอยู่แล้ว เขาน่าจะจะเล่น Demon ไหม อ๋อเขาไม่ต้องไม่อยากจั่วแปลกคน เขามีอะไร ทำไมถึงไม่จั่ว The Collector อาจจะกลัวการ์ดเต็มมือก็ได้นะ โห Daily Bugle เหมือนรู้ว่าอีกฝ่าย Collector อ่ะโอเค Toxin ขอบคุณครับ แต่ที่มันเต็มมาดีที่มันเล่น Toxin ยากมากนะ มือก็เต็มที่ก็เต็ม อึดอัดจัด อืม เดี๋ยวค่อยว่ากันเลย เดี๋ยวดู top deck ก่อน turn นี้เราบิชอปธรรมดาไปก่อน Demon อาจจะทำให้มือเราเต็มไปเลย The Hood อะ ผมกำลังคิดว่า turn ห้าเนี่ยผมเศษ Toxin ได้ แล้ว turn สี่ผมปูบอร์ดทางขวาไว้ก่อนอะไรแบบเนี้ย ได้ไหมอ่ะ ผมเขาเล่นสามใบเลยเขาได้อะไรไปได้ Silver Sable โอ้โห ได้ใบที่ดีที่สุดไปด้วยเพราะใช้ง่ายแล้วก็แรง เหลือจะเชื่อ โอ้โหอยากเล่นเจนเวนอมอ่ะเล่นนะ แล้ว turn หน้าผมเศษ Toxin ขวาครับตามแผนเดิม The Hood ไม่อยากเล่นเลยอ่ะ ไม่อยากเล่นเลยอ่ะ มันลบสามอ่ะ อีกฝ่ายเล่นมาเป็น Snowguard เนี่ยผมว่าเขาน่าจะ Snowguard Hawk turn ห้าป่ะ เพื่อให้ turn หกเล่นทางซ้ายได้ ผมไม่เล่น The Hood ได้ไหมอ่ะ เพราะเล่นไปมือเราเท่าเดิมหมดดีอ่ะ เราอาจจะไม่เล่น Demon นะตอนนี้ เขาเล่นหนึ่งใบเองเหรอวิกแคนครับโอ้โห แต่ที่เล่นน้อยมาก โอเคเอา Toxin เราก็มาเว้ยอ่ะ ขึ้นสามใบเต็มมือเราไม่ได้จั่ว ก็ไม่เป็นไรปะ ผมว่าก็ไม่เป็นไรนะ อีกฝ่ายน่าจะ Snowguard Hawk สักที่ไหมเพื่อเล่นทางซ้ายเพราะที่เล่นเขาแค่สองที่เขาไม่น่าจะไหวแล้วปะ นี่ไง Snowguard Hawk จริงด้วยครับ ยังไงเขาก็น่าจะอยากเล่นทางซ้ายอ่ะแล้วก็บีครับเบ้าตรงกลางขึ้นมือไป เศษเราสิบสองอ่ะเอาเด Toxin เราอีกสิบครับ ไม่ได้ว่าชิวๆโอเค ผมเศษผมเศษขวาใหญ่จัดอ่ะใหญ่มาก ตรงกลาง เล่นได้สามก็คือ play นี้เหรอ แล้วก็ไม่เล่นทางซ้ายเหรอ ทางขวาผมตามอยู่แปด แปดตรงนี้มันเป็น Silver Sable คู่ Agent Venom ก็ได้แหละ สองกับเจ็ดไม่ได้ดีกว่า ต้อง play นี้เลยอะ ไหวป่าวะ แย่แล้ว เริ่มไม่มั่นใจแล้ว อืม เราศรัทธาใน play ของเรา play แรกที่เราคิด จริงๆเศษทางขวามันค่อนข้าง แรงเกินไปอ่ะแต่เราไม่มี play อื่นนะฮะ เรามี play เดียว ทางซ้ายผมทิ้งหมดแล้ว ต้องลุ้นตรงกลางอะว่าจะเป็นอย่างไรอย่างไง อืมเขาใช้แพ็กเกจ Bounce เพิ่ม power ให้ Collector อย่างต่อเนื่องนะฮะ แต่เราไม่เล่นซ้าย ซ้ายเขาเล่น Hit-Monkey มาไม่มีผลเท่าไหร่ กลางเป็น Demon กับ Silver Sable ค่อนข้างแรงนะฮะ ทางขวาเราใช้ชิวๆจากเศษที่ตัวเท่าบ้าน Silver Sable ลงไปตรงกลางตามอีกสี่ หนึ่งเจนอมเพิ่มเข้าไปครับปั๊บปั๊บปั๊บบิชอปโต และผลเป็นเราชนะเกมนี้มาได้ครับผม อย่างตื่นเต้นเลยในเกมนี้ จี จี ครับ
ชัยชนะ